พาชมรถไถนิวฮอลแลนด์ TC 48R 48 แรงม้าครับ 4 U ได้เครื่องยนต์ 4 สูบ ยางหน้าใหม่ ยางหลังยังสวยครับ คันนี้ขายตามสภาพ ปกติราคา 189,000 บาทครับ วันนี้จัดโปร 169,000 บาท พร้อมของแถมเป็นชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำเสื้อหมวกสวยๆจากทางบริษัทซับโปรไพรแท็กเตอร์ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น New Holland TC 48R 3 ชิ้นไปเลยครับ แถมคาด ให้ 3 ชิ้นจุกๆไปเลยครับ แถมคาด เป็นราคาโปรโมชั่นครับวันนี้ 169,000 บาท ปกติราคา 189,000 บาทครับตัวนี้ ทีเด็ดเมืองวาปีของดีมหาสารคามครับ TC 48R ครับของ New Holland คันนี้ขายตามสภาพครับตามสภาพ ยางหน้าถือว่าใหม่ ยางหลังก็ประมาณ 80% ได้ เล่มพร้อมครับเล่มพร้อม กับเจ้า New Holland TC 48R ที่บริษัทซับโปรไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัด ทีเด็ดเมืองวาปีครับของดีมหาสารคาม ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำเสื้อหมวกสวยๆจากทางร้านครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตร โปรโมชั่นนะครับช่วงนี้ ราคาเดิมอยู่ที่ 189,000 บาท จัดโปรครับสำหรับคันนี้ New Holland TC48R 169,000 บาทครับ 169,000 บาท พร้อมของแถมเช่นเคย ของแถมเกือบ 10 รายการนะครับ ให้ 3 ชิ้นกับคราดครับคันนี้ TPO ระบบไฟฟ้า TC 48R ของใหม่ราคาเกือบล้านครับคันนี้ ตัวนี้ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน ผ่านหน้าผ่านหลังแถมคาด 169,000 บาท ของแถมเช่นเคย กับเจ้า New Holland ครับ TC 48R สนใจสินค้าตัวไหนครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 062-495-5957 062-258-2525 ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด ตั้งอยู่ที่ 3 แยกวงเวียนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ มีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายรายการ รถเกี่ยว รถไถ รถหกล้อ รถดัมรถแมคโครครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนทีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ศูนย์รวมอะไหล่ที่บริษัทซับโปไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด ไม่มีเก็บมัดจำก่อนนะครับ มาทดลองขับที่หน้างานได้ชอบค่อยคุยราคาต่อรองครับ ศูนย์บริการที่มาตรฐานโดยช่างผู้ชำนาญงาน อุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่และมือสองครับจำหน่ายรถกระบะก็มีครับ เครื่องอัดฟางด้วย 062-495-5957 ครับ 062-258-2525 บริษัทซับโพไพรแทรคเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุม